สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะก็อยู่กับช่องเดิมนะช่องอย่าเพิ่งลืมนะช่อง PNZ GAMEMER นะผมก็หายหน้าหายตากันไปนานนะก็ ติดภารกิจนะผมติดงานมีหน้าที่ที่ต้องทำนะก็ต้องขออภัยด้วยนะ คืองานมันก็สำคัญแหละแต่คือผมก็อยากทำคลิปด้วยแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะก็เลยหายไปหลายเดือนเลยแต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้กลับมาก็เลยว่างอยากทำคลิปโอเคครับผมก็ตามที่เห็นหน้าปกคลิปเลยนะก็คือจะมาเปิดแพ็ค European Cup นะผมหรือผู้เล่นยอดเยี่ยมของยูฟ่านั่นแหละ ก็ อาจจะมีพูดติดๆขัดๆก็ ต้องขออภัยมาด้วยนะเพราะว่าหายกันไปนานก็คือไม่ค่อยชินนะ โอเค เปิดกันเลยดีกว่าวันนี้เปิด3ครั้งครั้งแรกขอตัวเด็ดๆใครก็ได้ฮาคิมี่กูตัวคือ2ตัวที่ผมต้องการเลยทีแรกมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าขอฮาคิมี่ ฮาคิมี่กับกูตัว ลิกเอิงเบอร์2นั่นแหละฮาคิมี่มาแล้วทุกคนโอ้โห passion อย่างเยอะบอกเลยน้ำเสียงผมเน่ของขึ้นเลยเปิดได้ฮาคิมี่ สุดยอดนะผม เกม eFootball มันก็อย่างเงี้ยมีคุณภาพเราก็ต้องชมเขาเขาอุตส่าห์ให้ตัวที่เราต้องการมาเราก็ต้องชมแต่ถ้าไม่ได้เราก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะโอเค ก็ประมาณนี้นะทีแรก ทีที่2กูตัวออกมาเลยเหนียวเหนียวขนาดนี้ชอบไม่อาบน้ำเนี่ยเก่งเหลือเกินในแมตช์จริงเนี่ยกูตัวเนี่ย เรอัลมาดริดเนี่ยนะ เซฟนักเซฟหนาอยากจะได้เหลือเกิน ที2โอ้โหอังกฤษว่ะเป็นดีแคนไลท์แหม่ตัวนี้ก็ยิงใส่กูตัวใครมันจะไปเซฟได้วะลูกนั้น ถามจริงใครมันเซฟได้มันยิงโอ้โหฟรีคิกก็สุดเกิน แล้วล่างนี้ set piece นี่ให้มาอย่างเยอะใครมันจะไหวถามจริง มาทีที่3เป็นใคร ก็ไม่ได้แล้ว กูตัวก็ได้แหละเอาจริงอะ แต่ว่าอยากได้คนอื่นด้วยแหละอย่างแรดฟอร์ดอย่างนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามาในร่างแอตตันวิลล่า ยาเมาของผมก็ยังไม่มีด้วยมีแต่ร่างสเปนร่าง98ของฟรีแต่ถามว่า ก็อยากได้กูตัวแหละ ลาฟินยามีแล้ว นูโน่เมนเดสก็มีแล้วแต่ร่างนี้ดีกว่าแต่ว่าร่างใช้ร่างเก่าก็ได้ เอาว่าใครก็ได้อะแต่ขอกูตัว มาก่อน เดี๋ยวที่ตัวที่เหลือค่อยว่ากันตอนมีเงินนะตอนนี้ทองเก็บไว้ก่อนเราต้องสำรองไว้ด้วยเราต้องรู้จักเสียดายนะ สเปนมาก่อนเสื้อส้มเรียบร้อยจบ กูตัว คอมพิวนะผม บอกแล้วว่าเกม eFootball เนี่ยมันมีคุณภาพ เกมเขาดีเขาก็ ช่วยเหลือเราคือเราอยากได้ตัวไหนเขาก็จัดให้ไงเหมือนรู้ว่าเราอยากได้อะไรอ่ะ ก็ใครที่ไปว่าเกมก็คือไม่ต้องว่ากันก็ได้คือเราก็พูดจากันดีๆอะไรเงี้ย ก็ลูกรักก็จะประมาณนี้หน่อย เดี๋ยวขอจัดแผนก่อนคือได้มาเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเล่นเป็นชาบี้ ดูว่ามันจะบูทไหม Quick counter boost กูอุ้ยฮาคิมี่100เลยทุกคน ฮาคิมี่ชาบี้อลอนโซ่100ทุกคนว่าเด็ดไหม แต่ผมชอบโยนคัพว่ะ โยนคัพแม่งมัน boost 2ไง แต่ว่า ถามว่าผมอะถนัดสไตล์อะไร คือผมถนัด quick counter แต่คือ เพิ่งซื้อโยนคัพมาจะให้เล่นอะไร ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเลย คลิปหน้าอาจจะมีรีวิว หรือไม่ก็อาจจะมีเป็นแนวอย่างอื่นบ้าง เพราะช่วงหลังก็ไม่ค่อยเล่นเกมบ่อยแล้ว คือแบบ เบื่ออะไรเงี้ย แต่เวลาว่างก็ยังมีเล่นอยู่นะ โอเค ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านกันด้วยที่ติดตามกันมา แล้วก็ อย่าเพิ่งหายกันไปไหน มาดูช่องผมเหมือนเดิมได้ ผมก็จะพยายามลงนะ โอเค ก็วันนี้ครับขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย FC ทุกคน